ตามไปทีด้านหน้าเลยครับที่โต๊ะเสื้อสีน้ำเงินทีมงาน
อ่า ครับ เออ ข้ามา
เดี๋ยวคู่นี้เชิญท่านผู้ใหญ่
ชัยวุฒิเจริญศรีครับผม
ชัยวุฒิเจริญศรีนะครับจะมอบพวงมาลัยนักมวยด้วยนะครับอ่ะแดงมาเลยเร็วตวงเพชรน้ำเงินคมเพชรเล็ก แล้วก็ต่อคู่ต่อไปนะครับเชิงดอยกับเสา แล้วก็ท้าชนเล็กยอดทนทองแล้วก็แก่นคูณ เพชรลุง
โอ้โหมวยร้อยเดียวเลยแกรอสักคุกมาเลยเนาะเสียบมวยอะ
ถ้ามันสนุกยังไงงวดหน้าผมขอร้อยห้าสิบเพื่อว่า ลงเชิญครับท่านผู้ใหญ่ชัยวุฒิอีกขอร้อยห้าสิบได้ไหมเนี่ย
ถ้าอยาก อ่ะถ้าลงยอดให้นะครับตอนนี้ตั๋วหน้าประตูนี่เก็บได้หนึ่งหมื่นเก้าพัน ห้าร้อยสี่สิบบาทขาดขาดสองหมื่นนิดเดียวนะสรุปยอดขาดทุนก็ประมาณหมื่นนิดๆเศษๆแต่ถ้าไม่มีพี่กรองถ้าพี่มงคลพันปามาช่วยก็จะขาดทุนแค่เจ็ดพัน โอเคขอบคุณ ผู้ชมนะครับเชิญมวยทุกท่านนะที่เดินมาเดินทางมานะครับ มาช่วยถือว่ามาถือว่ามาช่วยกันเลยละวันนี้นะครับตั๋วแค่ร้อยเดียวอ่าผู้ใหญ่พักหน่อยเอาคนละ
หนึ่งพัน
หนึ่งร้อย
โอเค
โอ้โอเคได้ไม่เป็นไรโอเค
โอ้โหเมื่อกี้แกได้เล่นแดงไปแล้วนะ
อ่าดูพวงมาลัยหน่อย
เดี๋ยวเสร็จออฟขอสักครู่นึงแต่ต้องเสร็จออฟสักครู่นึง มอบพวงมาลัย
อ่าเสร็จ แล้วก็ฝากทางทีมงานของกลุ่มคนรุ่นใหม่ของเราด้วยนะครับนำโดยท่านเสนโนดนำเจ้าพ่อ บาพนันแห่ง ลุ่ม แม่น้ำยมแม่น้ำปิงนะ รวมไปถึงด้านเสีย อิทธิพลขาส่ง เสียเตี้ยเมดิสโตเสียอาร์มสังโค นะ
เจ๊เตี้ยเป็นไงเจ๊เตี้ยพอเหลือไหม ใส่หัว
ต่อไปทางนั้นเสียออฟวัดดวงนะฮะต้องหมูเสือสุโขทัย เสียพันวัดดวงเสียป้อมพิษณุโลกโอ้เสียป้อมนี่จะอยากจะถอนเปอร์เซ็นต์ให้เลยเพราะว่าจ่ายคนแรก ก็มวยเข้าทุกตัวเลยว่าเสียป้อมอ่ะ บอกให้เลยไปวัดดวงไม่เห็นไม่ไปอ่ะแอบจำจริงฮะมีแต่สีตรงตรงอ่ะ อ่ารวมไปถึงด้านพัดอ่าเบอร์พันธุเจ็ดสิบครับตามสั่งคู่มวยวันนี้ โอ้โหออกมาไม่ ขี้เล แต่เป็นผู้หญิงก็ถือว่าสวยอะนะครับ อ่ะมาชมคู่นี้ฮะแต่ด้านผู้ช่วย
ครับเจ้าแดง
เหมือนปะล่ะ เหมือนดิ
ตวงเพชร นี่มวยจาก จากแพทย์นะครับ ตวงเพชรเกียรติชัดชัย
เชียร์สวย
ส่วน ผมน้ำเงินนี่คมเพชรเล็กวงการเกษตร ถูกคู่อีกแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยหนาวสายอยู่ไม่
จะมาถึงคู่นี้โอ้โห สด สดจากหัวไร่ อ่ะสาสาสามพันจากเซโนด เป็นยังไงผู้ช่วย
เดี๋ยว ยังไงแล้ว จบจากรายการมวย ก็ค่อยเดินทางกลับบ้านกันนะครับ เออ
แต่ว่าคนที่อยากเสี่ยงโชค
ไอ้บูมง่วงนอนแล้ว
วันนี้ยกเลิกนะครับลูกเต๋าพาโชค หมดทุน เดี๋ยวเดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับ พักยกเอฟสุโขทัยขึ้นว่าพวงมาลัยด้วย เออ
โอ้ยหนาวเนาะ
เอฟเต็มตัวนะแต่เอฟคู่ต่อไปมอบพวงมาลัยนักมวยด้วย
พักยกที่มาแรงที่สุดในสุโขทัย
มาแล้วครับ
อ่าเพราะว่าผมไม่ได้เปิด
เอฟกินหมด
ยุงก็เยอะ
เอฟเดี๋ยวนี้เอฟไม่ค่อยวัดดวงเท่าไหร่ครับ
สู้นะบูม
แข็งปุ๊บ
อ่ะคู่นี้ดูดีๆประเภทฝีมือฝีมือชนกัน
ยกที่หนึ่ง
เข้าตัวไม่ถูกผมบอกให้เลย ลองจุนลองจุน
เจ้าเชิงดอยกับเสา ขึ้นมาลองมาทำพิธีนะครับ
และในตรงเพชรเกียรติชัดชัยจาก กำแพงเพชร
พี่น้องอย่าเพิ่งกลับนะครับเจ้าเก่งคู่นี้รับประกันว่าคุ้มคู่เดียว คุ้มแน่นอน
โอ้ที่ผ่านมาสิบสามคู่ยังไม่คุ้ม
ยังไม่ยังไม่คุ้ม เออไหนๆก็เสียตังค์แล้วสี่สิบบาทนะต้องให้คุ้มวันนี้
เดินเดินเดิน
น้ำเงินนี่จากอลันหอย บ้านนารอหอยสุโขทัย
เตะขาหน้าเตะขาหน้า ทีบดิทีบดิภูมิ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย เออ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย ขาหน้าน่ะ เตะเขาดิ ขาหน้าขาหน้าภูมิ เตะขาหน้าดิ เตะขวาดิเตะขวาดิ เรื่อยๆเรื่อยๆต้องรีบ เดินเดินเดิน
โอ้ยยุงกัด
เตะแล้วมาตาม
โอ้ยยุงกัด
ไปดิไปภูมิ เรื่อยๆเรื่อยๆ เดินเดิน ระวังระวัง
อ้าวหมดยกที่หนึ่ง
เตะโคตรเน้นอะ สุดยอดสุดยอด หนาวสั่นเลยอะโดนแล้วแบบไหนอะ
อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ ยังไงแล้วโอ้โห
ยังมีอีก คู่เอกของเราแก่นคุณ
เจ้าแก่นคุณโชคบุญยัง ได้ข่าวว่าเป็นซุ่มซ้อมกันนู่นเลยครับ
ที่ไหนครับ
หลังวัดเสาหิน จุงจุงวัวจุงวัวด้วยวิ่งซ้อมวัวด้วยมวยด้วย
เออครับ อันดับเป็นมวยครับจะให้กำลังใจกันก็ขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะ
พบกับเจ้าเพชรลุง
ติดหุ่น
ชนะมวยตัวเดียวมามาหมดนะครับ
ชนะ
ชนะเจ้าเพชรบ้านบ่อมาชนะมวยตัวเดียวกันมาเออ โอ้
ครับถือว่า
ตามติดทุกสถานการณ์
ถูกคู่ถูกเวลาเอายกที่สองพี่เลี้ยงลง
ฝ่ายแรกคือ ตวงเพชรเกียรติภูมิชัย น้ำเงิน คมเพชรเล็กบูมการเกษตร ยก แสนเชิงแสนเชิงน้อยขึ้นนอนด้วยครับผม มา ยกที่สอง
ดีๆเรื่อยๆ
ขวา โอ้โหลูกนี้ ยัด
ขาหน้าล่างบนล่างบนขาหน้าขาหน้าล่างบนไปเลย ขาหน้าขาหน้าล่างบน
เพชรเล็กน้ำเงิน โอ้โห
ขาหน้าล่างบน
ลงไปสำหรับ
ฟุตบอลเป็นแน่นะครับ
จ่อไปจ่อไปจ่อไปเรื่อยๆ
โอ้ดูจังหวะ หลวมไม่ตึ๊บเลย เจ้าตวงเพชร ขวาตวงเพชร ผมเพชรเล็ก
บูมเก่งมาก
มา ขยับเข้ามา เฮ้ย เกินตวงเพชร ไก่ยึดขยับตวงเพชร เฮ้ย ออกไป ผมตบซ้ายตวงเพชร
อ๋อแยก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 
ยอด
กรรมการสั่งชกตวงเพชรยังไง
โอ้โห
บนเตะบนเลยภูมิ
คมเพชรเล็กมีหมัดเสริมนะครับ
ล่างบนล่างบน
บอลเลย
คมเพชรเล็ก
ยางแตกแล้ว ล่างล่างภูมิล่างล่าง ยางจะแตกแล้วล่าง
โอ้โห
ตวงเพชร
เจาะยางไปภูมิ
คมเพชรเล็กน้ำเงิน
ขาหน้าขาหน้าเจาะยางไป เดินไปเดินไป บวกเลยบวกเลย เดินเดินเดิน
ขยับขยับตวงเพชร อ้าวหมดยกที่สอง
สุดยอดเก่งมาก โอ้ยยุงกัด
ต่อจากคู่นี้ไปเป็นทางด้าน ใช่ครับ
มารออยู่แล้วครับเจ้าเชิงดอยสิงห์คองลาน
เจ็บคอเลยเมื่อกี้
ครับผมแล้วก็เสาตองคงอินนะครับมารออยู่แล้ว ใกล้เข้ามาแล้วครับ
เฮ้ยคู่หน้าไม่รู้อะไรแล้วเนาะ เอา
โอ้โหยิ่งดึกอากาศเริ่มเย็นนะ
นอนมึงเสียสละเหอะ
<laughs> ยังไงเจ๊ อยู่ดี
ยืนสั่นเป็นเจ้า
อยู่ดีไหม
ผมก็เป็นห่วงเจ๊สายยันกับเจ๊เตี้ยไม่รู้จะได้ตังค์กลับกันหรือเปล่าเนี่ย
แล้ว หนัก เก่งมาก
โอ้ย
อ๋อได้
สบาย
ยอดยอด ดูหน้าน็อตที่เขียวเรื่อยๆอ่ะ
โชคดีนะที่ต้องไม่เล่นนะ
หน้าเธออ่ะ
ยกที่สามพี่เลี้ยงลง
เขียวมาก
ของเพชรแดงคมเพชรเล็กน้ำเงิน
<laughs> พี่เลี้ยงลงครับ แดงตวงเพชรเก็บชัดชัย น้ำเงินคมเพชรเล็กบูมการเกษตร
ยกที่สาม ครบ เอา เลย ตวงเพชร คมเพชรเล็กตวงเพชรขยับไปหาตวงเพชร เอาลงไปตวงเพชรเอาคมเพชรเล็ก ยังไง ครับ ผม
มาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เพชรเล็ก เดินเร็วนะครับตัวเพชรเดินเร็ว
ไอ้ลงขยับขยับตัวเพชร ออกไม่ออกออกไม่ออกหันซ้ายมันขวาแข้งขวา
โอ้โห เพชรมันเสียจังหวะสุดท้ายเนี่ยครับเจ้าตัวเพชร
จะมาจะมาเอาขยับขยับจะเดินหน้าต่อคมเพชร ตัวเพชร คมเพชรเล็ก
ระวังการขอกันดี
ตัวเพชรขยับขยับ คมเพชรเล็กหักเอายังไงยังไง คมเพชรเล็กเฮ้ยตัวเพชร แยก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 
ยังตีไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับตัวเพชร เอาละครับ เฮ้ย ตัวเพชรมัดขวา
โดนแข้งขวาคมเพชรเล็ก ยังไงขยับเข้าหาตัวเพชร เอายังขยับขยับเข้าหาตัวเพชรออกไม่ออก ขวาขวาไม่หมัดขวาเอาโดนหมัดซ้าย คมเพชรเล็ก เอา
เฮ้ยอย่าขาอ่อนนะ
เจอยางไปเจอยางไป
มาดวงเพชรเตะขวาดวงเพชร เอาสิ เอาสิ คมเพชรเล็ก
ยังไง
ดวงเพชร
ยังไง
จับได้แล้ว
เอา เอาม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 าหมดยกที่สาม
เดี๋ยวทีมงานดูน้ำมุมแดงด้วยนะครับทีมงาน เออเดี๋ยวฝากดูน้ำตรงมุมแดงด้วย
คู่ต่อไปเชิงดอยกับเสาเตรียมตัวให้พร้อม มานั่งรออยู่นะครับ มวยเหลือกี่คู่ครับเชิญพ่อบอก
สามสามสามคู่สามคู่
มาอีกสามคู่นะครับมวย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว บางคนบอกยังไม่ทันถึงรองคู่เอกเลยหมดไปแล้ว
คู่ต่อไปเชิงดอยกับเสาเตรียมตัวให้พร้อมนะฮะ อ่าขึ้นมานั่งรออยู่นะครับ
ระวังตัวให้ดีนะครับสำหรับเสียนขาใหญ่ ตอนนี้เสี่ยสมนึกกับเสี่ยสมพงษ์อยู่แถวนั้นแล้วครับระวังนะลองมือหักนะครับสองท่านเนี้ย ต่อไม่เป็นรองอย่างเดียวอย่าพึ่งนะ เออ ชัดเจน สุดยอด
เตะตุ้มเตะตุ้มเลย
มา แล้วทีมงานดูมุมแดงด้วยครับน้ำตอนนี้เลอะไม่ไหวแล้ว
ตวงเพชรเพชรชัยกับคมเพชรเล็กกลุ่มการเกษตร น้ำเงิน อ่ะยกที่สี่
ยกที่สี่ ตัวเพชรแดงขยับ เฮ้ย หมัดขวาคมเพชรเล็ก โอ้โหไม่ ไม่เอาไม่ซ้ำไม่ซ้ำเออน้ำใจนักกีฬาเยี่ยม
วัดได้วัดเอา
มา
ผมเพชรเล็ก ขยับไปขยับขยับ ขยับขยับมาหา เอา ไอ้ตีใครไอ้ตีใคร เอาแล้ว แย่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  เอาแล้ว แทงไง
อย่าหยุดนะผมไม่เล็ก อย่าหยุดนะผม เอาแล้วครับ ไอ้ยา โอ้โห โอ้โห มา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 
โอ้โห
เตะไปเตะไป
ต้องรู้แล้วครับ ต้องคิดเลยครับเลยแล้วครับตัวเพชร
ไก่ดิ
เอา ขยับขยับมาหาตัวเพชร ยังไงใครออกเอาคมเพชรขวา ขวาคมเพชรเอา
กลัวแล้ว
ยังไง ตัวเพชร
เดินเดินเตะ
คมเพชรตัวเพชร ขยับขยับใครออกเอา เอายังไงยังไง ตายนะคมเพชร ยังไง
ยางไปดิยางไปดิ ล่างล่างล่าง
มาขยับขยับตัวเพชร คมเพชร ยังไงตัวเพชร
แม่ไม่ตกครับลูกหมัด ของคมเพชรเล็กเอ้าหมดยกที่สี่ โอ้โห จังหวะสุดท้ายครับ เป็นของคมเพชรเล็กทุกที การบักเต็มมุมแล้วครับสำหรับตวงเพชร คู่ต่อไป กราบเรียนเชิญนะครับท่านผู้ใหญ่วังจันหอม พร้อมด้วย พักยกเอฟสุโขทัยสองท่านนะครับขึ้นมอบพวงมาลัยให้กับนักมวยนะครับ ยังไงครับเรียนเชิญเป็นเกียรติสักนิดหนึ่งนะครับ
เหลือยกเดียวดอกใจเย็นลูกไม่ต้องไปลงโดนมัดไม่ได้เลยชนะอยู่แล้ว แค่แค่ยกตีนหรอก เตะแล้วแค่ถีบไม่ได้
เอายกที่ห้าเดินทางมาถึงยกที่ห้ายกสุดท้าย พี่เลี้ยงลง
เร็ว
อ่ะ ทำได้ทำ ตวงเพชร คมเพชรเล็ก ยกสุดท้ายไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้ว เอา
ไม่ใช่ว่าชนะจะถอย
ยกที่ห้า
เสียงหมัดเสียงศอกแล้วครับดวงเพชร
ไม่ต้องถอยมากไม่ต้องถอยมาก
เร็วเร็ว
ไม่ถอยมากอย่าถอยมากนะ
ดวงเพชร เร็ว เร็ว เร็วดวงเพชร ต้องคิดเลยทำเลยแล้วครับ
ไม่ต้องถอยเตะไปดิเตะไปดิ
ดวงเพชร โอ้โหจังหวะจับ ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ
เตะไปดิภูมิ เคลียร์ขาหน้าได้เคลียร์ขาหน้า เคลียร์ขาหน้า
อ่ะไม่มีเวลาแล้วยกสุดท้ายแล้วคิดได้ทำเลย
ไม่ต้องถอย เตะไปเตะไป
ผมเพชรเล็กก็ใส่จังหวะ อ่ะ ผมเพชรเล็กอ่ะ มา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 
อย่าถอยอย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะไม่ต้องถอยไม่ต้องถอย
ขยับขยับ
อย่าไปถอย
เพชร
ไม่ต้องถอย
ซ้ายคมเพชรเล็ก
อย่าไปถอยเยอะ
อ่ะ ได้ทำเลย แข้งขวา
โอ้โห
ไม่ต้องถอย
จังหวะสุดท้ายเป็นของคมเพชรเล็กนะครับ
ตั้งหลักไว้ จัด
อ่ะ หมดยกที่ห้า
โอ้ ภาพจังหวะท้ายทุกทีครับ
ขอโทษขอโพยกันไป
สุดยอด
รอกรรมการตัดสินอย่างเป็นทางการ การของเรา
กรรมการรับคะแนนไปที่สาม
ชูมือไปทางด้าน ของเพชรเล็ก ฝ่ายน้ำเงินชนะไป
มาเลยครับคู่ต่อไป